แต่มี่เอ็งเดินสวนบันไดเลื่อนอยู่นะ ไอ้เหี้ย
<laughs> เรา
เออ
กูเดินสวนออกมาเล่นมาดิ
กด โอเคปีนเขาปีนเขา เฮ้ยสนุกกูไล่สัตว์ พี่ตีเก็บก่อนดิพี่เก็บก่อนดิมันจะปีนได้ยังไงเก็บก่อน
ปีนขึ้นไปเลยเว้ย
เก็บ
ปีละไม่รู้อ่ะ
เก็บก่อน
อ้า
ไม่ถึงไม่ถึงพี่ตีช่วยด้วยช่วยด้วยโอเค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 แต่พี่มาแต่พี่แต่พี่ไหนแต่พี่
จำอยู่ไหนนะ
แต้มไปคนละทางกันแล้วนะพี่ เฮ้ยพี่ตีพี่ตี พี่ตีช่วยผมด้วยช่วยผม เฉียเกือบละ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 
มันเป็นไปไม่ได้น้อง
เฉีย
ควาย
เอ้ย ช่วยผมด้วยพี่ตีช่วยด้วยนิดเดียวโอเคโอ้ ตาเม่ โอ้ยเจ๊ เกือบละเกือบละเกือบละเฮ้ย โอเค เอ้ย โอ้ยมา โอ้ยโอ้ อย่าหัวเราะผมดิพี่ตี
เอาอะไรอ่ะเสียงอะไร
แป๊บนึง
ไอ้หานี่คืออะไรอ่ะไม่มีวิญญาณด้วยอยู่ตายแล้ว
ไม่รู้พี่ พี่รอผมก่อนพี่
โดนกู
ตายตาย
ก็ตกตาย กูคิดว่าตกมันไม่มี damage
พี่ตีอยู่ไหนพี่
โอ้โห
อ้าวเฮ้ยแซมมี่โอ้ยเหี้ย เยอะ ไอ้สัตว์ พี่ตีอยู่ไหนอะ
เฮ้ยไปช่วยกูดิ ไปน้องไปเลยไปเลย
โอ้โอ้โอ้พี่ตีพี่ตี ทำไมต้องหัวเราะกันด้วยอ่ะโอ้ รอกันก่อนดิ
ไปเลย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 กูดิกูดิเฮ้ยมึงเห็นคนมากูโปเกเตอร์วิลลี่
โอ้ยเหี้ยโอ้ย
เอ็ดไอ
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย พี่ตี ได้ยินเสียงเอ็กโคคนอยู่ไหนอ่ะโอ้โหคนอยู่ตั้งไกลอ่ะโอ้ บอกให้รอกันก่อนไม่รอโอ้ เฉยตกไปอย่างนี้อีกแล้วเหรอ ไม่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 อย่าอย่า โอ้ย ช่วยด้วยช่วยว่าเลย ไอ้รั่วมาเปลี่ยนเขาอย่างเนี้ยว่าปีนใหม่ไปเองโอ้ย สวยอ้วรวยสวยอ้วรวย no จะตาย แบกเอ้ย โอ้ยโอ้ยเฉียดติดไอ้น้ำติด น้ำติดไม่ยอม โอ้ยโอเคครับมาแล้ว
เออตายเลยตายเลยเดี๋ยวชุบเนี่ยเอา
ว่าไงพี่ตี
แม่งไม่ตาย
ขอสวัสดีวีรบุรุษ
เฮ้ยมันไม่ตายเหรอ
เอ้ย จะตายแล้วจะขึ้นได้แล้วจะขึ้นได้แล้ว ชิบหายแล้วตามี่ชิบหายชิบหายชิบหายอ้าโอ้เช็ด
กูก็จะตายนี่เฮีย
โอ้ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเชือกให้พี่ตีขึ้นน่ะ
กูจะตาย
โอ้ตามี่แป๊บนึงตามี่ขึ้นเสาเดิมตามี่ขึ้นเสาตรงเนี้ยเราเชือกไหมพี่ เหี้ย
หนูตาย
เหี้ยตามี่ตามี่ no พี่ตี ขึ้นได้อยู่ใช่ไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคเบาๆพี่เบาๆเบาๆเบาๆ
เราเจอกันให้เราไปแสงสีฟ้าสันแสงสีชายสุดที่รักของฉันเสมอไม่มีใครมาแทนที่
สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย
รู้สึกน้องเธอ เก่งกันนี่หว่า
โอ้ยเหี้ยมันก็ยังจะเอากูไม่ได้เลยเฮ้ย
เราตาย
พี่ตีตายแล้วเหรอพี่ตี พี่ตีตายเหรอ พี่ตีตายเหรอ
รออะไรอ่ะ
เอาจริงดิ เฮ้ยเดี๋ยว เชี่ยอะไรเนี่ย พี่ตีลงท่าไหนว่าตายเนี่ย
รีบไปรีบไปรีบไปรอบนี้เอาจริงละรอบนี้เอาจริงละ
โอ้ยเฮีย เนี่ยจริงจังเนี่ยจริงจังโอ้โหกูหลับกูหลับกูหลับ กูหลับไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
เรา เรา
ไอ้สัตว์
เห็นว่าเรา ไม่ยอมตายแล้วนี่
กูไม่ได้ตายกูแค่หลับ
เอา เป็นไรพี่แค่
มึงยิงหลับใส่กูเนี่ยโอ้โห
พี่แค่สลบวะ
ไอ้เจ้า โอเค พักนิดนึง โอเคขึ้นได้อีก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 โอ้ยเฮียเกือบแล้ว เอาเดี๋ยวช่วยช่วยโอเคช่วย โอ้ เฮ้ยเราชนะเราขึ้นด่านหนึ่งได้เลยเหรอ โอ้โย่ ไอ้เหี้ยในที่สุดก็จะผ่านสักที
มีเยอะกว่านี้อีก
อ้าว มาแล้วจ้า อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยปืนเหรอ อะไรอะวะน่ะ แค่เห็นกูก็เหนื่อยแล้วไอ้